ถ้าหนูช้อนได้ 5,000 ขึ้นไปนะ หนูจะได้100,000แล้วจ่ายสด ลุงเป็นพยาน ไอ้เหี้ยนี้จ่าย จับตะหลิวขึ้น อ่ะ หนูจะช้อนยังไง มึงจะซูมแต่นมเหรอไอ้เหี้ย มึงจะซูมเหี้ยอะไรตรงนมน้องห่วย
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกติกานะครับ จับเวลา 20 วินะครับ โดยที่เราจะช้อนภายใน 20 วิ แล้วก็ห้ามจับแบงค์คือเอามาใส่ในนี้เลยนะครับ ถ้าจับแบงค์คือฟาวเลยไข่เน่าจะหมดสิทธิ์นั้นทันที
5,000นี่คือได้แสนเลยเหรอ
แต่ต้องช้อนกัน 5,000 ได้แสนนึงเลย จ่ายสดด้วย
กูเล่นด้วยได้ไหม
เออเดี๋ยว
กูเล่นด้วยได้ไหม
เฮ้ยลุงไข่เน่าพองบไม่พอ
เงินแค่นี้
อย่างนี้มันก็โอกาสที่มันจะได้มันก็เยอะดิเพราะมันต้องสาม
อ่ะถ้าอย่างนั้นกูช้อนได้แหละกูเอาเท่านั้นโอเคป่ะ มาอ่ะไข่เน่าก่อนมา
3 2 1 เริ่ม
ไปเลยครับ หนึ่ง
เจ็ด
สอง
จะได้แล้วลุงจะได้แล้ว
สาม
เอาเลย
เอาขึ้นมาอีกนี่ลูกเอาขึ้นมาด้วย มา
เฮ้ย
เอาไป
หมดเวลา
โอ้
เฮ้ยเหี้ย60 20มันน้อยไปอ่ะกูว่าขอสักขอ1 นาทีป่ะ
ไม่ตึงเลยอะลุง
มันเต็มเดี๋ยวขอเพิ่มต่อเวลาให้น้องอีกสัก40 วิ
แต่นะพร้อมนะ โอเค เริ่มอีก40 วิเอาละครับตักเลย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 
เอ้ย
เอ้ย
โอ้โห
ทำไมเหมือนไม่รู้
เยอะวะ
เอ้ย
โอ้ ไปต่อไปต่อสู้ต่อ
ไม่โดนอะไรเลยรู้สึก หาอะไรไม่เจอแล้วตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวกูหมุนตัวให้กูหมุนตัวให้ เอาเร็วเร็วเร็วเลยลูกเร็ว
มาวะ
10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย เอาเว้ยเอาเว้ย5 4
3 2 1 0เปิดตาครับเปิดตาครับ
เดี๋ยวให้ไข่เน่าทายก่อนคิดว่าได้
ให้กันได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้ามาถึง 2,000 ก็บุญหนูแล้วแหละ
คิดว่าประมาณ
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
โอเคอ่ะเปิดตาน้องหน่อยเปิดตาน้องหน่อย
2,000
เปิดตาน้อง
ไม่ถึง
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร
เราไปเท่านี้แหละ
1,520 บาทครับ
ใกล้เคียงอยู่นะ
1,520 บาทครับ
ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่
อ่ะเมื่อกี้มึงให้แสนใช่ไหม
ใช่
ถ้าไข่เน่าทำได้ 3,000 นะ
เกิน 3,000
กูให้ 200,000
อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ
กูให้เอง
พักกันแล้วหนึ่ง
กูให้เองเอา
แค่แสนเดียว
กูให้เองกูโอนให้เลยเอาไอ้นี่ก่อนความสามารถมึงจะมีไหมไอ้ตัดนี่มึงอย่าพูดมากไอ้เหี้ยฝรั่งแม่งพูดมากชิบหายไอ้ตัดมา เริ่มนะครับ30 วิ
โอเค
3 2 1